วิธีการเตรียมนะคะแหม่มก็จะใส่น้ำนะคะใส่น้ำเข้าไปก่อน4 ลิตรนะคะ เวลาที่เราจะทำนะคะ เวลาที่จะฉีดยาบำรุงใบหรือเวลาที่เราจะฉีดปุ๋ยเนี่ยเราต้องใส่น้ำไปก่อนนะคะถ้าสมมติว่าเราใส่ยาไปก่อนแล้วเราใส่น้ำอย่างเงี้ย มันจะเป็นฟองฟูออกมามันจะเสียผลประโยชน์นะคะ ให้เราใส่น้ำไปก่อน น้ำ1 ลิตรนะคะจะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ2ช้อนชาค่ะวันนี้เราใช้ทั้งหมด4 ลิตรนะคะเราก็จะใส่น้ำส้มสายชู8ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานใส่สักครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ไป ผสมให้เข้ากัน ถ้าสมมติว่าอากาศกลางวันร้อนนะคะแล้วก็ กลางคืนหนาวนะคะแล้วก็มีฝนด้วยเนี่ย จะทำให้เป็นเชื้อราได้ง่ายมากแล้วถ้าเรายิ่งไปฉีดยาบำรุงทางใบยิ่งจะทำให้เป็นเชื้อราง่ายขึ้นนะคะ ถ้าอากาศแบบนี้นะคะก็ยังไม่ควรฉีด บำรุงทางใบนะคะก็ให้ผสมน้ำแล้วก็ลด เนี่ยค่ะผสมน้ำแล้วก็ ลดจาก ที่ดินแทนนะคะช่วงอากาศแบบนี้โอเค แล้วเราผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้ป้องกันเชื้อรานะคะใช้ได้ทั้งกุหลาบแล้วก็พืชผักสวนครัวของเราค่ะใช้ได้เลย พอฉีดแล้วใบไม้ของเราก็จะสะอาดนะคะ นี่ค่ะแหม่มก็จะฉีดกุหลาบแบบนี้นะคะฉีดไปเลยที่ใบ แบบนี้ จะได้ป้องกันเชื้อรา ถ้ากุหลาบของเราเป็นเชื้อราแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องล้างนะคะล้างใบ เอาน้ำฉีดแล้วก็ล้างใบนะคะแล้วก็นำกุหลาบต้นนั้นเนี่ยมาตากแดดไว้นะคะนี่ค่ะ ปลูกกุหลาบนะคะปลูกไม่ยากแล้วก็ปลูกผักอะไรก็ปลูกไม่ยากค่ะแต่เราต้องรู้พื้นฐานในการปลูกก่อนเนาะ ถ้าเรารู้ความรู้ มีความรู้พื้นฐานนะคะก็จะสามารถปลูกได้ค่ะ อยากให้ออกดอกเยอะนะคะก็ ใช้ปุ๋ยน้ำ AB อะค่ะ ปุ๋ยน้ำที่ใส่พวกผักไฮโดรโปนิกใช้ปุ๋ยน้ำแบบนั้นนะคะก็ จะออกดอกเยอะค่ะ สายพันธุ์ของกุหลาบก็สำคัญนะคะบางสายพันธุ์ก็โอ้โหทนโรคทนแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปลูกง่ายบางสายพันธุ์เนี่ยปลูกเหมือนกันแต่ว่าอ่อนแอมากก็มีนะคะเราก็ต้องคัดเลือกสายพันธุ์นะคะ อย่างแหม่มอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแหม่มก็จะเลือกสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะก็จะแข็งแรงกว่าที่ เราจะปลูกสายพันธุ์ของประเทศอื่นส่วนมากกุหลาบแหม่มเน้นกุหลาบญี่ปุ่นค่ะจะได้ปลูกง่ายแล้วก็ดอกสวยเหมาะสมกับ ประเทศที่เราอยู่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้เนี้ยมีกุหลาบอะวางเต็มตรงนี้เลยใช่ไหมแหม่มค่ะยกเข้าไปเก็บไว้ในร่มเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ฝนจะตกค่ะถ้าฝนตกนะแล้วโดนฝนเต็มๆอะค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นโรคนะเพราะว่าตอนเนี้ยกุหลาบของแหม่มยังอยู่ในกระถางอยู่ใช่ไหมคะมันก็ยังไม่แข็งแรงมากถ้าลงดินแล้วโอเคปล่อยได้ ก็เลย <laughs> ยกเข้าไปเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็ฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหม นี่ค่ะใบสวยงามนะนี่ใบสะอาดสวยงามแล้วค่ะ ก็ฉีดป้องกันไว้ก่อน ฉีดสักอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะฉีดสักอาทิตย์ละ1ครั้งถ้ามีช่วงที่ฝนตกนะคะ ถ้าอากาศแห้งแล้วก็ไม่ต้องฉีดค่ะอันนี้แหม่มฉีดเพราะว่าอากาศมันชื้นนะ อากาศชื้นแล้วมีร้อนมีหนาวช่วงนี้ก็เลยฉีดหรือว่าฉีดช่วงที่ฝนตกบ่อยๆแต่ว่าถ้าหน้าร้อนแล้วนะคะหน้าร้อนแล้วก็ไม่ฉีด หน้าร้อนแล้วก็ต้องรดน้ำเยอะๆแทนนะคะเช้ากลางวันเย็น โอเคเดี๋ยวพาไปดูกุหลาบเลื้อยนะคะกุหลาบเลื้อยที่แหม่มเคยทำคลิปว่าทำยังไงให้กุหลาบเลื้อยนะคะแตกตาทุกข้อนะคะตอนนี้กุหลาบเลื้อยแตกตาทุกข้อแล้วก็ออกดอกแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะกุหลาบเลื้อยแหม่มบอกว่าให้ทำแนวขนานไปกับพื้นโลกใช่ไหมคะเขาก็จะแตกทุกข้ออันนี้คือดอกนะคะนี่ ติดดอกนะคะนี่ก็ติดดอกค่ะติดดอกทุกข้อเลยนะคะทุกข้อที่แตกนะทุกข้อที่แตกนี่ค่ะก็ดอกนี่ก็ติดดอก ติดดอกทุก ก็คือสรุปว่า1ข้อนะ1ข้อมี1กิ่งแบบนี้ใช่ไหมคะก็ติดดอกเป็น1ดอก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 อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม ติดทั้งหมดเลย นะคะนี่ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่เห็นไหม ถ้ากุหลาบเลื้อยเราทำแบะออกแบบนี้นะเป็นขนานกับพื้นโลกแบบนี้นะ ก็จะแตกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแหม่มย้ายไปบ้านใหม่นะคะวันที่17นี้นะคะที่จะถึงเนี่ยถ้าย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะอัพให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแหม่มจะปลูกลงดินนะถ้าปลูกลงดินเนี่ยค่ะโหสวยมากอย่างต้นนี้นะคะจริงๆต้นเนี้ย ตอนซื้อมาคือเป็นต้นที่ขี้เหร่มากใครๆก็ไม่ซื้อนะคะเพราะว่าตอนนั้นเป็นโรคแล้วแหม่มเห็นแหม่มก็สงสารนะคะ ก็เลยซื้อมาเลี้ยงแล้วก็รักษาเขาดูตอนนี้ค่ะ เห็นความใบใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากสมบูรณ์มากเลยค่ะโอเคยังไงก็รอติดตามคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ